ต้องทำหัวตรงนี้เลย
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับเอามาแล้วดิมาแล้วหนู มาแล้วมาแล้ว
อยู่กับผมรถดำซิ่งดินด่วน
ตั้งทำไมอะคุณนี่โจ้ เราดูหน่อย
เฮ้ย
วินโจ้ กำลังดูเลย
อยู่กับผมมิ้มล้อเหล็ก Channel นะครับ
ดำซิ่งดินด่วนครับ
น้ำซินดินด่วนด้วย
ครับ
อ๋อ จัดไปครับ
ฝากเนื้อฝากตัวฝากช่องน้อยๆนะครับ
<laughs> ช่องน้อยๆ ตอนนี้ก็
นี่แตกบาน
ก็เลย
กาเอ๋ยกา
กากากา
บินมาไวไว
นี่ลองไปกันนะไปใจเยอะ
จะติดลิขสิทธิ์เขาไหม
หมดเยอะน่ะ
นี่ในช่างสีมาแล้วมาดูให้หน่อยครับ
เออนี่ดูให้หน่อยดิ
มาดูกาให้หน่อย
ทำไมกามันไม่ออก สีไม่ออกเลย
เอาอะไร
กาจะเป็นหงส์นะครับ นี่ครับต้องมืออาชีพเขานะ
ขายจนมันรุดแล้วมันบอกให้นะ มันตันตรงนี้หรือเปล่า
รูตันหรือเปล่าเอาลมเป่าไหม
ฮะ ต้องถอดล่างแหละ บ่ไปดอกไปตอนที่มันรุดแล้วยังบอกเนาะ มันไปแต่ลม สีมันไม่เข้า ต้องถอดล่างแหละ บ่ได้เอาดอก
ทินเนอร์เท
นี่ครับรูตัน ไฟตันน้ำมันช็อตอีกแล้ว ตอนนี้ก็เกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ นี่เราก็ได้ผู้ช่วยมือดีครับ
ไม่กัดไม่เข้า
กินแล้วทินเนอร์
ได้ผู้ช่วยเต้ยมาครับ
ทำตู้ลำโพงมันก็ใช้ทินเนอร์อย่างนี้เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ทองเนี่ย
อยู่กับผมครับรถดำซิ่งด่วน
แล้ว
อันนั้นมันทะลุแล้วมันต้องออกแล้วเนาะ
เฮ้ยดินด่วนนี่ไปกินน้ำอะไรมาเนี่ย ฮะ
อยากรู้มากเลย
ไปกินน้ำอะไรมากวนดีเถอะ
นี่น้ำอะไร
น้ำอะไรน้ำโคกอ่ะกินไป
ของใคร
ของจานออสหรอ
ใช่เหรอ
ของใครแซม กินเลย เฮ้ยยัง เฮ้ยยังอยู่
อัพคลิป นับคลิปได้ไหม
แซมวิ่งฮะ อะไรอะไรเดินหนีอีกแล้วทำอะไร มือขวามีอะไรอยู่ในมือ
โอรี
<laughs> ดูดิ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการล้าง เอาไปนะ
โอ้มันจะทำ
อ๋อต้องเอาลมเป่าครับ
อันนี้ไม่เป็นไรแล้วไอ้หัวเนี่ย
เรื่องกาผมไม่ค่อยถนัดนะ
ขนาดเรื่อง
เรื่องหง
โอ้
ผมถนัดเรื่องหงครับเรื่องกาไม่ค่อยถนัด เรื่องหงทองนะ
เอาแล้ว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 
ขนาดเรื่องเอวครับ
เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว ได้ยังครับ โอเคครับจัดไป
ดูดู
กระสอบกระส บ
แซมวิ่งครับแซมวิ่งครับ
แจ้งกลับบ้านพร้อมบ่นี่
ฮะ
ไป
ครับผมพี่เต้ย
บ่ พี่เต้ยว่าจะกลับคืนนี้เหรอ
ฮะ
กลับค่ำ
ครับครับ
เนี่ย ไปด้วยได้ไหม
ได้
มีเลี้ยงเนื้อย่างไหม
แล้วพี่จอดไว้นี่แหละ
เลี้ยงเนื้อย่าง
ส่วนกับผมมา
บ่แซ่บบ่ เกรงใจเนาะว่าน
เกรงใจเฮ็ดหยังบ่ต้องเกรงใจเฮาคนกันเอง
บ่
แม่น
แม่นบ่เนาะ
แม่นครับเฮาเลี้ยงได้หมดล่ะบางทีมีบ่มีเงินจักบาทผมก็เลี้ยง
เอาแจ้งมาเงินมายืมเลย สาระได้ดิ
บ่มีหรอก
เกิดปัญหาอีกแล้วครับกาน้ำเอ้ยกาน้ำ กาสีครับเกิดปัญหาอีกแล้ว แก้ไขไม่ได้ครับ เดี๋ยวอาจารย์ออสจะไป ให้ชายใหญ่ดูให้ครับว่าเป็นยังไง มันเป็นยังไงครับ มันจะได้พ่นหรือเปล่าวันนี้
นี่ก็เจาะอย่างเดียวครับ
ว่าไงครับนายช่าง
เจาะครับ สายเจาะอย่างเดียว รู้แล้ว อ๋อที่มันไม่ออกมันเป็นตรงนี้นี่
เดี๋ยวเราไปเกาะติดสถานการณ์กันครับว่า ทำไมยังไง
ไม่ได้เลยนะ แซมไปเอาโอ้อันนี้มัน
เบอ ร์
เล็กมากเลย
10บ่ตกใจ
เฮ้ยปากตายเลยบ่
ต้องสายไฟสายไฟ
นั่นแหละ
ต้องไปหา
ตอนนี้รื้อกานะครับ
ฮะ เอาปากรอดไม่ได้นี่
ซ่อมก่อน
ทำไมต้องเป็นปากตายด้วย
อันนี้ตะวันก็จะ รับฟ้าแล้ว
รับขอบฟ้าครับมิ้มล้อเหล็ก Channel ครับ
ยัง อะไร
รถมีสายไฟขาดไหม
นี่นายช่างมืออาชีพมาแล้วครับกระบี่มือหนึ่ง
เดี๋ยวให้ ช่างสี
มันไม่ออก
มือหนึ่งมาดูให้
เวลาเป่าลมมันออกไหม
ออกแต่ลมสีไม่ออกครับ
สีไม่ออก เดี๋ยว
นี่
ลมนี่ทะลุตูดเลยแหละ
เดี๋ยวกับสี
เดี๋ยวดูสีก่อน เนื้อไหม ข้นไหม
ไปไหนมันไม่ออก
ผมว่ามันตันตรงเนี้ยตันตรงสีเข้า มันแข็งอ่ะ
ทินเนอร์ใส่ทินเนอร์หมดเอาใส่นี่ ใส่นี้ใส่เก็บใส่อะไรให้หมด ทินเนอร์นี่ใช่ไหม โอ้ อันนี้มันอะไรเอ็มร้อย นี่เนี่ย
นี่แหละผู้รู้ผู้ชำนาญ
จับเอา ให้ช่างสีมาดูเลย
ตัน
ใช่ผมว่าน่าจะตัน ตรงแข็งด้วยแหละ
กาตันกาตัน
ปกติผมล้าง
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
กาแล้วบีบอย่างเงี้ยมันจะไหลจู๊ดเลย
ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้ว
อยากเรื่อยๆ
ฟ้าไปไหน
นี่
ฟ้าอยู่นี่
ต้องทำแบบนี้
นี่ไม่ไหนหัวมันอะ ใส่ลงมา
รับรองฝุ่นคลุ้งแน่
นี่ครับต้องช่างมืออาชีพครับ นี่ออกแล้ว
โอ้มันกลัวช่างตัวนี้
กลัวแล้วเนาะ
นี่ต้องแบบนี้
โอ้ดีมากเลย
นี่เราต้องอย่างนี้ครับ
แจ๋ว
โอ้มันเป็นแค่ฝามันฝามันดำเนาะ
เป็นว่าช่างยังไม่มา
นี่ครับของแท้มาแล้ว
อย่ามาหาสาระกับพวกเรานะครับ
ต้องเจอกระบี่มือหนึ่งครับถึงจะออก
แต่ว่าจะร้อนลงสีตัวต้มนะครับ พ่นมันก็พ่นเลย
นี่ครับจวด
โอ้
แจ๋วครับแจ๋วต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณช่างอะไรนะช่างอะไรนะ
ช่างเอ็ก
ช่างเอ็กนะครับนี่
ช่างเอ็ก
แล้วจะไม่เอาโทรศัพท์
Channel
อ๋อไม่อ๋อไม่เอาไม่เอา นี่ครับ แจ๋วแจ๋ว เงาวับเงาวับ โอ้
ต้องข้างในก่อน
เดี๋ยวปีนไม่ได้ เดี๋ยวรอฝั่งนู้น
ผมก็ยืนข้างผมก็ยืนตรงนั้น
โอเคครับโอเค เอาตามถนัดครับจัดไป ครับ แห้งไวไหม
โอ้ผมโทรไปบอกแล้วไม่ตก
โทรไปบอกแล้ว เห็นในว่าสีนี่ไหม
โอ้ตัวนี้ถ้าได้โป้หน่อยเนาะสวยเลย
ที่ไหนหอม
ไหน ใส่หายเลย
อ๋อใส่ไอ้นั่นเนาะ
ตัวตุ๊กตาน่ะ
ใช่ครับตุ๊กตาลืมครับ
อ๋อมันเงาดิไหนก็ว่ามันสีนี้เงา
เงาครับเงาเงาวับเลย เงาตาแตก
บอกเขาบอกว่ามันไม่เงา
เป็นสีด้านป่ะ
หรือมันยังไม่แห้ง
มันเงาเลยถ้าอย่างนี้เงาแน่นอนครับ
เงาพี่ ถ้าด้านมันด้านตั้งแต่แรก
ครับ
อู้เงาแม่เลย
เงาระเลิบระเลิบ
บอสีนี้มันด้านดิ
บ่
รอตอนแห้งเลยพี่
สีดีต้องดูตอนแห้งจำไว้
โอ้แป๊บเดียวแหละพ่นไม่นานหรอก
ครับไม่นานครับไม่นานแต่จะหลายรอบหน่อย ให้มัน
ซ้ำเอา
ครับให้มันขึ้นเลย
ตำเยิ้มเลยมันต้องแห้งก่อน
รู้ดี โอ้ช่องไม่โทรศัพท์เสียวุฒินี่ชัดมากครับ ชัดเจนเลยครับ
ครับ ว้า
ชัดมากเลย
กล้องพี่กินข้าวอะไรพี่มันชัด
เอาแล้วของเสียไม่ชัดป่ะ
ของเขาดีแท้
โอ้สวัสดีครับชายใหญ่
เอ้าสวัสดีโอ้
โอ้
ชายใหญ่มาชายใหญ่มา
ย
ไม่เจอกันตั้งนาน
ถ่ายคลิป
ไปไหนมานี่
นี่ครับ
ฮะ
ทำอะไรกันครับเยอะแยะไปหมด
โอ้ไม่รู้ครับมาดู
ชายใหญ่นะชายใหญ่ไลฟ์สดครับผม
เขามาดูอะไรกันนี่
อืม
ดูชายใหญ่นะมันไม่เคยเห็นกับพี่น้อง
ใช่ครับ
คนเดียวท่านผู้ชมเป็นร้อยครับ
ใช่ไหมพี่น้องใช่ไหม
ผมสงสารแต่อาจารย์ออสเลยนะครับนี่
ตอนนี้นี่ใครลงก่อนได้เปรียบครับ
ผมลงแล้วอันนี้ผมขอลา
ครบแล้ว เต็มเวลาแล้ว
ผมถ่ายวันนี้ลงปีหน้า
ลงปีหน้าเลยเหรอ
คลิปต่อไปนะ ทำไมสีนี้มันเงาอ่ะ ปกติมันด้านไม่ใช่เหรอ หรือมันยังไม่แห้ง
ครับ พ่นสีคัดสีครับหลังจาก พ่นทราย หรือยิงทราย
คนเยอะๆนี่ผมคิดว่าช่วยกันนั่นนี่
ไม่ครับ
ช่วยดูครับ
ช่วยดูช่วยเป็นกำลังใจช่วยคิด
ไทยมุง ไทยมุงครับไทยมุงคอยติคอยติ
วิจารณ์วิจารณ์วิจารณ์แหลก
วิจารณ์ครับวิจารณ์
คนทำงานเป็นคนเดียวครับ
ครับผม สองคนกับหมอตาลนู่นอีกคนหนึ่ง
นอกนั้นมีแต่คุย
หมดไปกี่กระสอบนี่
หมดเลยเปลี่ยนครับ
หมดไป20กระสอบ
ผมใส่เปิดสุดละมั้งใช่ไหมเปิดหมดเลย
ไม่ เปิดนิดเดียวเอง
ยิงแบบละเอียดอ่อนเลย
เยอะไหมเยอะไหม ก็เยอะอยู่นะ20กระสอบก็
สอบเท่าไหร่
อ๋อนี่500 โลเอง
500 โล
ใช่
500 โล
กี่บาท
500 โลก็2 ตันไอ้250ครึ่งตัน20กระสอบ
25 กิโล
กระสอบละกิโล
500
500 โล
30 โล
ตาลเดี๋ยวมันปลิวมาใส่ด้วย
กระสอบละ50 โล
เดี๋ยวมันจะทรายมันจะปลิวมาใส่
25
แบกไม่ถึง50 โล
25 20 500ครึ่งตัน
พอประมาณ30อ่ะ40 25 โล
นี่ครับสวยงามเลยครับ เริ่มแล้วเริ่มสวยแล้ว เดี๋ยวแตะดูหน่อย อุ้ยแห้งแล้ว
เลียดูครับพี่
อุ้ยยัง
อยากจะรู้ว่าแห้ง
อย่าไปจับรถเขา
เดี๋ยวสีถลอก
โอ้ยตั้ม
นะครับท่านผู้ชม
อะไรนี่
ลมอยู่ไหนนี่
ฮะ
ครับ
อย่าไปจับ
จับดูหน่อยนิดเดียว
บางอย่างคะแนนสัน
นิดเดียวนิดเดียว
การพ่นแรกเลย
ครับ ตัดช่วงไหนนี่
เออไปซื้อใหม่
ไม่นานก็
ได้กลับบ้านแล้ว
จะได้เห็นครับโอเค
เงาสีเงา
เป็นที่
เงาเงาเงา
เป็นเรื่อยเงา
ฮะ
ด้านนะ
เงา
ไม่ไม่แห้ง
เงาเงา
ไม่
เชื่อผมฟังผมก่อน
ฟังผมก่อน
เออ ไม่เงาโอ้ยไม่ด้านเงาเงา ครับ เงาไหมอาจารย์ออสคนพ่นเงาไหม
เงาตาแตก
เงาตาแตกครับนี่ รับประกัน ตลอดอะไรนะ ยันลูกบวช <laughs> นี่ครับสโลแกนของเสี่ยโอครับ
เสียนาไม่ได้ชิบหายช่างมัน
ครับ รับประกันยันลูกบวช ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ
TFR แกต่อ
สวัสดีครับ
ไว้พ่น